เด็กคนนี้จะแสดงความสามารถออกมาเองเลยสมมุตินะถ้าเป็นจิตอวตาร
ครับ ครับ
พี่เนี่ยเป็นคนสนิทเขาในสมัยอดีต
อืม
พี่เดินผ่านเขาจะเรียกเลยนี่คนนี้มาจากเมืองนี้
เดี๋ยวนะเรียกชื่อเลยเหรอฮะแล้วเขาบอกเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ใช่จะพูดเลยถูกต้องจากนั้นเนี่ยเห็นเขาแล้วเฮ้ยใช่แล้วตัวคนนี้แหละเด็กน้อยคนนี้แหละ
เด็กนะ อ๋อ
ก็จะใช้วิธีให้เลือกของใช้ก็จะวางของใช้ที่ในอดีตเคยใช้ไม่ว่าจะเป็นระฆังวัชระ5ชิ้นเลือกเลยอันไหนที่ของคุณในสมัยอดีตชาติถูกต้องท่านก็จะเลือกถูกทุกครั้งรวมทั้งเรื่องราวต่างๆในอดีตว่าสมัยก่อนเป็นครูสอนที่ไหนมหาลัยไหนอะไรยังไงถูกเลย
ที่เคยใช้มาก่อน โอ้โห
ความลับตรงนี้เนี่ยของการกลับชาติมาเกิดและระลึกชาติได้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะเจ้าชายน้อยรูปนี้เนี่ยถูกนำไปที่มหาวิทยาลัยนาลันทา
ครับ
นะครับที่อินเดียปรากฏว่าอุ้มท่านเนี่ยนะเดินไปท่านบอกเลยห้องเนี่ยท่านเคยสอนห้องนี้ท่านทำนี่ห้องนี้ทำนู่นรู้หมดเลยท่านรินโปเชรูปหนึ่งเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้มีรินโปเชอยู่รูปเดียวที่กลับมาเกิดมากที่สุดนะทั้งหมด17ครั้ง
อุ้ย เหรอ
มากที่สุดในประเทศภูฏาน
โอ้โห
กลายเป็นว่าเจ้าชายน้อยรูปนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นรินโปเชธรรมดานะท่านคือนิรมานกายของสมเด็จพระไวโรจนะ
คือ
พระไวโรจนะคือสมเด็จองค์ปฐมเรานั่นแหละพี่นัทรู้จักสมเด็จองค์ปฐมไหม
เดี๋ยวนะจะบอกว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าเหรอครับ
องค์แรกของโลกคือกกุสันทะ
องค์สม อุ้ย สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน EP นี้ผมอยู่ที่สตูของเที่ยวได้คาเฟ่นะครับอยู่ตรงจรัญ65 ตลาดบางพัฒนาช่วงหลังนี้เราได้มีโอกาสนั่งย้อนกลับไปดูข้อความที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับคอมเมนต์กันมาใต้คลิปหลายๆคลิปแล้วก็มีหลายคอมเมนต์ครับที่เม้นถึงผู้ชายคนหนึ่งนะที่มาเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์รอบโลกเลยก็ว่าได้นั่นก็คือพี่ตีนั่นเองตอนนี้พี่ตีอยู่กับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีพี่ตีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตีกราบขอบพระคุณมากครับ
โอ้ยินดียินดียินดี
ขอบพระคุณ เอาจริงๆพี่ในคอมเมนต์มีคนเม้นต์มาจริงๆ
โอ้โห
อย่างเช่นวันนี้ก่อนที่จะมาถ่ายทำรายการผมบังเอิญเข้าไปดูผมชอบดูคอมเมนต์ในช่องแล้วก็มีคนถามถึงพี่ตี
ครับ โอ้ดีหรือไม่ดี
บอกว่า ดีครับดีบอกว่าอยากให้พี่ตีเนี่ยมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับต่างประเทศให้ฟังอีก
ครับ อืม
เราแปลกใจผมคนหนึ่งแหละที่แปลกใจเพราะว่าแน่นอนแหละฮะรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่เนี่ยส่วนใหญ่จะถ่ายความเชื่อ
ครับ ครับ อ่า
ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับในประเทศของเราแต่พอวันนั้นพี่ตีมาแล้วคนถามถึงว่าเฮ้ยอยากฟังเรื่องราวของประเทศนั้นๆอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆคนใกล้ตัวผมเลยครับรุ่นพี่ผมที่มอเอเชีย
ครับ อ่า ครับ อ่า อ๋อครับ
ไม่ได้คุยกันมา20กว่าปีเขาโทรหาผมทาง Facebook
อ่า แล้ว
แล้วบอกว่าเฮ้ยนัทพี่ชอบอ่ะ
เออ
ชอบประวัติศาสตร์อันเนี้ย
เออ
ที่พี่ตีมาเล่า
เออ
เขาพูดอย่างนี้เลยนะ
มันเข้าใจง่าย
มันเข้าใจง่ายถูกต้องบางทีอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนที่ไม่ค่อยอิงประวัติศาสตร์เพราะว่าได้ฟังประวัติศาสตร์มาในมุมของการเข้าใจที่ยาก
เออใช่ งง
งง
งงแล้วใช้ศัพท์เทคนิคจะแปลกอะไรขนาดนั้น
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเอาจริงมันง่ายๆก็ได้เนี่ยคนแรกเอาในช่องเราเชื่อว่าหลายคนรู้อาจารย์ตุ๊กบางปะอิน
ใช่ใช่ อ่า
โอ้อันนี้เล่าเรื่อง
จริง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 ผมก็ชอบ
ง่ายๆเลยครับพี่ตีดูไหม
ดูชอบ
อีกหนึ่งคนคือพี่ตีเลยครับ
เออโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เข้าใจโอ้จริงๆพี่จริงๆนะฮะวันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมา พูดคุยอีก
ได้เลย
เกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศต่างๆเอาแน่นอนเอางี้ก่อนดีกว่าเริ่มจากที่ใกล้ๆเราก่อน
อืม อ่า
เราเคยได้ยินชื่อมานานแต่เราไม่รู้ว่าเขาประเทศเขาเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เป็นยังไงนั่นก็คือภูฏาน
อ่า โอ้โห
ภูฏานหรือภูฐานอะ
ต้องภูฏานครับถ้าถูกต้องต้องภูฏาน
ประเทศภูฏานเลย
ถูกต้องมา
ความ Amazing ของภูฏานแน่นอนแหละว่าประเทศไทยก็มีขนบธรรมเนียมของเขา
อืม อ่าอ่า
จีนก็มีญี่ปุ่นก็มีฮ่องกงก็มี
อ่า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 
ภูฏานมีอะไรที่ไม่เหมือนประเทศอื่นๆครับ
ถ้าถามพี่เหรอ พี่บอกงี้ว่าเราเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนนะผมไม่ใช่อาจารย์
อืม
ผมเป็นแค่คนทำทัวร์
ครับ
ที่ทำทัวร์ตาม inspiration
อืม
คือตัวตามเทรนด์เนี่ยไม่ต้องมาถามผมผมจะไม่ขายอะไรตามเทรนด์
อ่า อืม
แต่ผมอยากจะทำเพราะผมอยากทำ
อืม
คราวนี้ต้องย้อนกลับไปอย่างนี้ก่อนพี่นัทตอนที่ผมรู้จักประเทศภูฏานเนี่ยเกือบ20 ปีที่แล้ว
ครับ
ผมเนี่ยได้รับเชิญจากการท่องเที่ยวและขึ้นไปประเทศภูฏานด้วยความไม่รู้และไม่ได้ใส่ใจเลยอันนี้พูดเลย
อืม อืม ตอนนั้นรู้จักประเทศนี้ไหม
ไม่ได้รู้จักไม่ได้ให้ความสนใจเลย
ก็อ๋อรู้จักแต่น้อยนิดเดียวอืมอืมอืม
น้อยน้อยน้อย ขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะปรากฏว่าไปอยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วโรงแรมนี้เนี่ยเขามีหนังสือภาษาอังกฤษที่เขียนโดยชาวฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์ที่เขามาทำงานอยู่ในประเทศภูฏาน
ครับ อืม ครับ อืม
พอผมอ่านเนี่ยผมอ่านไปครึ่งเล่มเชื่อไหมผมตั้งปณิธานในใจเลยว่ากูจะต้องขายประเทศนี้
นั่นแสดงต้องมีอะไรอยู่ในนั้นแค่ครึ่งเล่มนะ
ใช่ ใช่อะไรรู้ไหมเขาถ่ายทอดความคิดของรัชกาลที่4ปัจจุบันเนี่ยประเทศภูฏานมีรัชกาลที่5 นั่นคือคิงจิกมี่ที่เรารู้จักเจ้าชายจิกมี่ทุกคนรู้ยารูปหล่อนะ
อ่า โอเคโอเค อืม
มางานรอเก้าเรา
ครับ
รัชกาลที่4เนี่ยพูดขึ้นมาคำหนึ่งเพราะว่าประเทศภูฏานเนี่ยเริ่มเปิดเริ่มรับนักท่องเที่ยวเมื่อปี 1974 ที่ผ่านมานี่
ก็ไม่นานนะ
ไม่นานเสร็จปั๊บเนี่ยเขาเขียนว่างี้เขาบอกว่าเขาอยากให้ประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศยากจนที่ขายทัวร์แพงฟังให้ดีนะมันย้อนแย้งหมดเลย
ประเทศที่ยากจนแต่อยากจะขายทั่วแพง
ขายทัวร์ แล้วให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนรวยที่อยากจะมาช่วยคนจนอย่างแท้จริง
อุ้ย
ฟังนะฟังนะ
อ่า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 
เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไปตอบโจทย์อะไรหลายคนเนี่ยเวลา search เข้าไปใน Google จะเจอว่าเฮ้ยประเทศภูฏานเก็บค่าภาษีนักท่องเที่ยวเนี่ยวันละ200เหรียญเลยเหรอเขาเอาเงิน200เหรียญเนี่ยไปทำอะไร
อ่า
รัชกาลที่4บอกว่า200เหรียญเนี่ยคุณจะได้ทำบุญแบบเต็มๆเพราะว่าอะไรเด็กที่คนทุกคืออย่างนี้ประเทศภูฏานเนี่ยจนเป็นอันดับต้นๆของโลกนะผมย้ำจนเป็นอันดับต้นๆของโลก
โอ้โห ครับ
แต่ว่าเด็กทุกคนเนี่ยเรียนฟรี เรียนฟรีเลยจนจบมหาลัยเลย
อ่ะสวัสดิการบ้านเขา อ๋อ
2คนทุกคนเนี่ยรักษาพยาบาลฟรีฉะนั้นเนี่ยค่าภาษีทุกอย่างเนี่ยจะถูกไปให้คืนกับสวัสดิการของทุกคนฉะนั้นประเทศนี้จนที่สุดในโลกใช่ไหมแต่ไม่มีขอทาน
ก็ย้อนแย้งนะ
ยังไม่จบพี่นัทผมเนี่ยยังตะลึงต่อไปอีกผมอ่านนะผมอ่านปึ๊บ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 เจอไปอีกท่านบอกไงรู้ไหมท่านบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องห่วงนะ เงินตัวนี้นอกจากจะให้สวัสดิการคนจนที่เป็นคนภูฏานแล้วเนี่ย
อืมอืม
เงินที่เหลือจะเก็บไว้รักษา ภูมิประเทศนี้ ให้เหมือนเดิมทุกประการนั่นหมายถึงจะคีปพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศนี้ 64% เคยเป็นมาในอดีตเป็นป่าไม้ยังไงต่อให้ผ่านไปอีก100 ปี 1,000 ปีมันก็ยังอยู่ที่ 64% เหมือนเดิม
โอ้โห
และพอยิ่งเข้าไปศึกษามากเข้มข้นยิ่งขึ้นเนี่ยผมกลับกลายไปรู้สึกว่าประเทศนี้มันเต็มไปด้วยความร่ำรวยในเรื่องของความคิดและที่สำคัญที่สุดมันเป็นประเทศที่เข้มข้นในเรื่องของศาสนาพุทธอย่างถึงที่สุดผมใช้คำนี้
ดีจังเลยคำนี้ร่ำรวยทางความคิด
ครับ
ผมว่าร่ำรวยทางความคิดดีกว่าร่ำรวยทางเงินทอง
ถูกต้อง
หลายๆประเทศที่เราไปเนี่ยบางทีมีเงินเยอะมีเงินล้นมือในประเทศนั้นๆแต่สร้างอะไรโดยที่ไม่ได้คิด
ครับ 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 อืม
หรือไม่ได้คำนึง
ครับ
สุดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็เป็นแค่สิ่งก่อสร้าง
ถูกต้อง
โดยที่ไม่ได้ใช้งานแต่ที่ภูฏาน
ถูกต้องครับ ภูฏาน
เขารวยทางความคิดแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้พี่ตีบอกว่าถ้าคนมาเที่ยวคิด200 200เลยนะพี่
ถูกต้อง ครับ ครับ 200 เหรียญต่อวัน
200เหรียญต่อวัน
ครับ
แน่นอนเงินตรงนั้นเนี่ยนำไปทอนให้กับประชาชนของเขา
ครับ ถูกต้อง
เขาห่วงประชาชนแบบ 100% เลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือรักษาภูมิทัศน์ป่าไม้ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปแค่ไหนมันจะยังอยู่เท่าเดิม
ให้คงเดิม
มันมีอยู่คำพูดหนึ่งผมโคตรชอบเลยพี่นัท
ครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาเขียนให้ประเทศภูฏานเลยนะเขียนว่า in a world gone mad there is still Bhutan แปลเป็นไทยแม้โลกจะคลุ้มคลั่งแค่ไหน เราก็ยังมีภูฏาน
พี่ตีถ้าพี่ตีบอกอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ตอนที่เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวตอนรัชกาลที่4ของเขานะของภูฏานนะ
ครับ ครับ
นั่นแสดงว่ารัชกาลที่1 2 3 ไม่เปิดรับใครเลย
อืม ไม่ครับ
สาเหตุเพราะว่า
ถ้าอย่างนั้นต้องขอพูดย้อนกลับไปถึงประวัติของประเทศนี้ก่อน
ครับ
ประเทศนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะ พระลามะเป็นคนตั้งประเทศนี้
พระลามะ
ถูกต้องครับ
คือเหมือนดาไลลามะอะไรอย่างนี้ไหม
ถูกต้องเลยครับ
อุ้ย
ลามะรูปนี้เนี่ยมีความสำคัญกับประเทศภูฏานมาก
ครับ
ชื่อของท่านคืองาวังนำเกล
งาวังนำเกลอืม
ใช่ครับแล้วก็สมณศักดิ์หรือฉายาของท่านเนี่ยคือชับดรุงชับดรุงเนี่ยแปลว่าฉายาท่านคือผู้ที่ทุกคนเนี่ยยอมศิโรราบแทบเท้า
อุ้ย
ขนาดเลย
เหมือนกับอ๋อเมื่อสมัยก่อนคิงอาเธอร์อะไรประมาณนั้นไหม
โอ้ยิ่งกว่าอีกยิ่งอีกยิ่งกว่าอีกเพราะว่าท่านเป็นลามะทิเบตที่ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้นะว่าท่านงาวังนำเกลเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็เป็นรินโปเชคำว่ารินโปเชหมายถึงลามะที่กลับชาติมาเกิด
ยิ่งกว่าอีกเหรอ โอเคเขามีความเชื่อด้านนี้
ใช่แล้วท่านเนี่ยก็เป็นหนึ่งในลามะที่กลับชาติมาเกิดเป็นระดับลามะผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่จะมีประเทศภูฏานเนี่ยลามะรูปนี้ซับรุงงาวังนำเกลเนี่ยอยู่ที่ทิเบต
อืม อือ
ยังไม่มีภูฏาน
อืม
ว่ากันว่าตอนที่ท่านเกิดเนี่ยนะรุ้งกินน้ำเนี่ยเต็มท้องฟ้าเลย
อุ้ย
แล้วดอกไม้เนี่ยหล่นลงมาจากฟ้า
อ่า
เรียกว่าเป็นผู้มีบุญมากจากนั้นเนี่ยพอท่านถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นลามะที่กลับชาติมาเกิด
อืม ครับ
เป็นรินโปเชคราวนี้วิธีการพิสูจน์เนี่ยพี่นัทอยากรู้ไหมเขาพิสูจน์กัน
อืม อยากรู้สิฮะคือมันเป็นความเชื่อนะซึ่งมันหาข้อพิสูจน์ไม่ได้แต่เขาพิสูจน์กันยังไงอะพี่
ถูกต้อง จริงๆเขาบอกว่าการกลับชาติมาเกิดเนี่ยเป็นนิรมานกายเนี่ยจะมี3แบบ
อืม
คือ1กายอวตาร
ครับ
วจีอวตารแล้วก็จิตอวตาร
อืม อืม
สำคัญที่สุดคือจิตอวตาร
ครับ
กายอวตารก่อนกายอวตารคือเกิดมาใหม่เนี่ยรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลง
นั่นแสดงว่าเหมือนคนเก่าในอดีตชาติอืม
ถูกต้องเลยอันนี้คือกายอวตาร
ครับ
ซึ่งก็มีความสำคัญแต่ก็ไม่ที่สุด
อืม
วจีอวตารคือคำพูดน้ำเสียงทุกอย่างเหมือนคนเดิม
เหมือนเดิม
คนเดิม
โอเค
สามคือจิตอวตารจิตอวตารที่สำคัญที่สุดคือทุกอย่างนึกถึงระลึกได้พูดยาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นความคิดของคนคนเดิม
ครับ เฮ้ยมันยากนะ
แล้วเขาพิสูจน์ยังไงรู้ไหมพี่
ยังไงพี่
เขาก็จะเอาสิ่งของที่ในสมัยอดีตเนี่ยคืออย่างนี้ก่อนที่ลามะรูปหนึ่งเนี่ยที่เป็นรินโปเชจะเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
เขาจะรู้ล่วงหน้าคือนิกายนี้เรียกว่านิกายตันตระหรือวัชรยาน
ครับ อืม
เขาจะมีคัมภีร์ที่เพื่อเตรียมตัวตายแล้วก็ตายแล้วต้องทำยังไง
อืม
ก่อนตายต้องทำยังไงตายแล้วไปไหน
อืม อืม
แล้วกำหนดลมหายใจความคิดอย่างไรเพื่อให้กลับมาเกิดใหม่ฉะนั้นก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าท่านจะเรียกคนสนิทมาใกล้ตัวเลยว่าเนี่ยฉันจะเสียชีวิตแล้วนะจะมรณภาพแล้วแล้วก็อีก3ปีนะไปรอฉันอยู่ที่นี่ทางฝั่งตะวันตกนะบนเทือกเขานี้นะหมู่บ้านนี้นะ
ครับ เฮ้ย ครับ
แล้วฉันจะไปเกิดตรงนั้นไปคอยรับฉันด้วย
สั่งไว้ก่อนเลย
สั่งไว้ก่อนเลยครับหลังจากนั้นมันก็จะเป็นไปตามคำทำนายเขาก็จะไปรอพอเจอปุ๊บเนี่ยเด็กพออายุ3ขวบ4ขวบเนี่ยก็จะเรียกเอาเข้ามาแล้วพวกนี้เนี่ยก่อนจะถึงขั้นตอนในการพิสูจน์เนี่ยเด็กคนนี้จะแสดงความสามารถออกมาเองเลย
อย่างเช่น
สมมุตินะถ้าเป็นจิตอวตาร
ครับ ครับ
พี่เนี่ยเป็นคนสนิทเขาในสมัยอดีต
อืม
สมมติพี่เดินผ่านเขาจะเรียกเลยนี่คนนี้มาจากเมืองนี้
เดี๋ยวนะเรียกชื่อเลยเหรอฮะแล้วเขาบอกเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ใช่จะพูดเลยถูกต้องจากนั้นเนี่ยพอเริ่มเห็นเขาแล้วเฮ้ยใช่แล้วตัวคนนี้แหละเด็กน้อยคนนี้แหละ
เด็กนะ อ๋อ
ก็จะใช้วิธีให้เลือกของใช้ก็จะวางของใช้ที่ในอดีตเคยใช้ไม่ว่าจะเป็นระฆังวัชระ5ชิ้นเลือกเลยอันไหนที่ของคุณในสมัยอดีตชาติถูกต้องท่านก็จะเลือกถูกทุกครั้งรวมทั้งเรื่องราวต่างๆในอดีตว่าสมัยก่อนเป็นครูสอนที่ไหนมหาลัยไหนอะไรยังไงถูกเลย
ที่เคยใช้มาก่อน โอ้โห
ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยเป็นข่าวที่ฮือฮามากแต่คนไทยเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญ
ครับ
คือเจ้าชายที่เป็นหลานของคิงจิกมี่ปัจจุบันเนี่ยนะเป็นลูกของน้องสาวของคิงจิกมี่เนี่ยปรากฏว่าเมื่อ3ขวบท่านก็ระลึกชาติได้แล้วท่านก็มาบอกกับรอบข้างเนี่ยสนิทว่าท่านเนี่ยเป็นระดับลอสวานะเป็นระดับอาจารย์สอนธรรม
อืม ครับ อ่าโอเค
อยู่ที่มหาลัยนาลันทา
อืม
เมื่อ800กว่าปีก่อนทุกคนก็ตะลึงเฮ้ยไม่ได้ดิต้อง มาพิสูจน์คราวนี้ปรากฏว่าพอพิสูจน์ไปพิสูจน์มาเนี่ยกลายเป็นว่าเจ้าชายน้อยรูปนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นรินโปเชธรรมดานะท่านคือนิรมานกายของสมเด็จพระไวโรจนะ
คือ
พระไวโรจนะคือสมเด็จองค์ปฐมเรานั่นแหละพี่นัทรู้จักสมเด็จองค์ปฐมไหม
เดี๋ยวนะจะบอกว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าเหรอครับ
องค์แรกของโลกคือกกุสันทะ
องค์สม อุ้ย
จริงแล้วท่านมีโอกาสเสด็จมาที่ไทยด้วยนะมาเยือนที่วัดสะเกตมีพิธีต้อนรับใหญ่โตเลยแล้วก็อย่างที่บอกคือมีการพิสูจน์กันมาเรื่อยๆอย่างนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกงี้นะในสายตันตระหรือวัชรยานเนี่ยเขาเชื่ออย่างนี้ว่าความลับตรงนี้เนี่ยของการกลับชาติมาเกิดและระลึกชาติได้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะสำหรับตันตระและวัชรยานเพราะเขาเชื่อว่าคนที่ร่วงรู้ความลับคนแรกของโลกนั่นคือพระพุทธเจ้าเรานั่นเอง
ครับ ครับ
ต้องบอกงี้ในสายตันตระและวัชรยานเนี่ยถึงให้ความสำคัญในการเพ่งจิตในการฝึกจิตวิปัสสนาสมาธิอย่างแรงกล้า
อืมกลัวคุณผู้ชมจะงงอันนี้ก็คือศาสนาพุทธเหมือนกันแต่เป็นพุทธตันตระ
พูดเหมือนกันเลย ถูกต้องครับ
แน่นอนในประเทศไทยเราก็คือเถรวาท
เถรวาทเราจะมีเถรวาทเถรวาทเนี่ยจะถือสิกขาบทเนี่ย227ข้อ
ครับ
มหายานถือ250ข้อ
ครับ
ตันตระถือ253ข้อ
โอเค
มากกว่าอีกนะเพราะฉะนั้นถามว่าเข้มข้นไหมเข้มข้นมาก
อืมอืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือศาสนาพุทธนั่นแหละแต่ว่าแยกเป็นนิกายไป
อืมอืม อืมอืม
นะฮะในประเทศไทยเราส่วนใหญ่จะเป็นเถรวาทแล้วก็จีน
อ่า อ่า
ญี่ปุ่น
อ่าก็เป็นมหายาน
ฮ่องกงเป็นมหายาน
อ่า
นะครับแล้วก็ภูฏาน
ทิเบตก็จะเป็นตันตระ
ทิเบต แน่นอนเลย
โอเคย้อนกลับมาใหม่
เนี่ย ครับ
สมัยท่านชับรุงท่านชับรุงเกิดขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่า 4-5 ขวบก็พูดสันสกฤตได้แล้วพูดบาลีสันสกฤตได้เลยโดยไม่ได้เรียนนะเพราะท่านระลึกชาติได้ไง
อืม อืม ครับ ครับ
ท่านก็รู้แล้วพูดได้แล้วในสายตันตระเนี่ยเขาบอกว่าเคยมีนักวิทยาศาสตร์ไปถามบอกเฮ้ยจริงเหรอมันต้องมีคำถามมันชื่อจริงเหรอ
อ่ะถูกมันพิสูจน์ไม่ได้ไงมันแค่มาบอกว่านี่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 อะไรอย่างนี้
แต่ประเด็นคือพอเขาไปเจาะลึกแล้วไปถ่ายทำเนี่ยกลายเป็นว่าเด็ก 3 4 5 ขวบเนี่ยพูดบาลีสันสกฤตได้โดยที่ไม่ได้เรียนเป็นไปได้ไงอะพี่
มันยากนะ
มันเป็นไปไม่ได้เสร็จปั๊บก็เจาะลึกไปอีกก็ปรากฏว่าเขาก็เริ่มเชื่อแล้วปรากฏว่ามีการทำสถิติกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมพระรามะที่กลับชาติมาเกิดเนี่ยจะมีความระลึกได้แล้วก็จำได้แม่นยำที่สุดในอายุประมาณ 3-10 ขวบ
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวนะดาไลลามะทุกพระองค์เลยไหมครับ
ต้องใช้คำว่ารินโปเชทุกพระองค์เลยดีกว่าในปัจจุบันเนี่ยมีหลายสิบองค์มีหลายสิบรูปที่เป็นรินโปเชอยู่ที่ภูฏานครับ
เหรอ แล้วทุกรูปก็
จำได้หมดเลย
เฮ้ย
อย่างเช่นเจ้าชายน้อยรูปนี้เนี่ยถูกนำไปที่มหาวิทยาลัยนาลันทา
ครับ
นะครับที่อินเดียปรากฏว่าอุ้มท่านเนี่ยนะเดินไปท่านบอกเลยห้องเนี่ยท่านเคยสอนห้องนี้ท่านทำนี่ห้องนี้ทำนู่นรู้หมดเลยทั้งที่ไม่เคยมาครั้งแรกงงไหม
อุ้ย โอ้โห
นี่คือความมหัศจรรย์นะครับ
ของภูฏาน
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็มีรินโปเชอยู่
เพียบ
รวมๆทั้งหมดมีประมาณเท่าไหร่พี่ตี
โอ้โหผมว่าเป็นเกือบร้อย
เกือบร้อยเหรอฮะ
แล้วก็ล่าสุดที่ผมเพิ่งกลับมาหลายเดือนที่แล้วเนี่ยผมเคยเข้าพบท่านรินโปเชรูปหนึ่งเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้มีรินโปเชอยู่รูปเดียวที่กลับมาเกิดมากที่สุดนะทั้งหมด17 ครั้ง
เหรอ
มากที่สุดในประเทศภูฏาน
โอ้โห
จากนั้นเนี่ยลามะชับดุงงาวังนำเกลเนี่ยท่านก็ปรากฏว่าอย่างที่บอกเป็นรีโปเชเนาะก็เติบใหญ่ขึ้นมาก็เป็นลามะที่มีอาวุโสแล้วก็มีคนนับหน้าถือตามีศิษยานุศิษย์เยอะแยะมากมายคราวนี้วันดีคืนดีเนี่ยก็มีความขัดแย้งกันกับลามะสายอื่นที่อยู่ในสำนักเดียวกันผมใช้คำนี้แล้วกันขัดแย้งทางการเมืองแล้วกันท่านก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วเพราะถ้าขัดแย้งกันทางความคิดเนี่ยท่านขอไปดีกว่า
อือฮึ ครับ ครับ อืม อ่าโอเคโอเค โอเค อืม
ท่านก็พาศิษยานุศิษย์เนี่ยลงมาแต่ต้องบอกงี้ก่อนว่าก่อนที่จะลงมาเนี่ยต้องย้อนกลับไปก่อนว่าก่อนที่ท่านชับดุงงาวังนำเกลเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยมีคุรุ อยู่ท่านหนึ่งที่เรียกว่าคุรุรินโปเชที่เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาคุยใหม่นะคุรุรินโปเชเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นพระเจ้าองค์ที่สองที่นิรมานกายมาเกิดในโลกมนุษย์
ครับ อืม อืม อืม
ท่านตั้งหลักฐานของศาสนาพุทธเนี่ยไว้แล้วในดินแดนแถบนี้ต้องใช้คำนี้แต่ว่ากลายเป็นว่าในสมัยนั้นเนี่ยคนที่จะนับถือศาสนาพุทธได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบสูงสักดิ์ทั้งนั้นเลยคนชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้นับถือศาสนาพุทธ
ครับ ครับ ทำไมอะพี่
เข้าไม่ถึงกลายเป็นศาสนาของคนมีกระตังคนที่ยศสูงศักดิ์อยู่ในรั้วในวัง
อ่ะถ้าพี่พูดมาอย่างนี้ในความหมายของผมเข้าใจว่าต้องคนมีสตังค์ถึงจะเข้าถึงศาสนาได้ถ้าคนไม่มีสตังค์เข้าไม่ถึงอย่างนี้เหรอครับ
เข้าไม่ถึงก็ยังนับถือศาสนาผีฮินดูอยู่
อืมอืม
จากนั้นเนี่ยพอท่านชับรุงเนี่ยตัดสินใจแล้วก็พาศิษยานุศิษย์เนี่ยเดินทางลงใต้
ครับ
จากทิเบตลงใต้มาจะเห็นว่าภูฏานอยู่ใต้ทิเบต
อืม
พอลงทัพลงใต้มาปุ๊บเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางรอนแรมเนาะมันไม่มีเครื่องบินอะเดินเดินตามเดินเดินลงมาเดินลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านเป็นคนฉลาดมากอย่างที่บอกเก่งทั้งบุญและบู
ครับ อ่า
พอท่านลงมาปุ๊บเนี่ยก็คนทางใต้ก็รู้เนี่ยโหลามะทิเบตลามะผู้ใหญ่ลงมาเว้ย
อืม
โอกาสของกูแล้วที่กูจะได้นับถือได้เข้าใกล้ชิดลามะที่เป็นผู้ใหญ่
อ่า ครับ
ก็รวบรวมทุกคนมารวมกันต้อนรับก็จัดตั้งขึ้นเป็นชุมชนใหญ่
อืม
คราวนี้ตอนที่ท่านลามะชับดุงงาวังนำเกลลงมาเนี่ยท่านไม่ได้มามือเปล่าว่ะพี่
ทำไมพี่เขาเอาอะไรมาด้วย
อันนี้สำคัญเอาของสำคัญที่สุดของประเทศภูฏานลงมาด้วย
คือ
ของชิ้นนี้เนี่ยผมใช้คำว่าในหน้าสื่อทุกสื่อเนี่ยจะไม่มีใครได้เคยเห็นเลยผมคิดว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่พี่จะเป็นคนแรกที่ได้เปิดรูปนี้
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ก็คือกำไลเฉลว
กำไรเฉลว
ของ
หลวงพี่เลี้ยง
หลวงพี่เลี้ยง ถ้าใครที่ F น้ำหอมวันทองกลิ่นเวล
ครับ
ขนาด 50 ml ค่ะ
อ่า
จะไปพร้อมกำไลแบบนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าช้อปปิ้งขนาด 10 ml 3 ขวด
ครับ
รับกำไลเฉลวของหลวงพี่เลี้ยง
โอ้โหเอาสิอ่ะนะได้ถึง2ขนาด50
1 วงเช่นเดียวกัน
ml แล้วก็10 ml นะอันนี้ขวดละ1เท่าไหร่1 อันเนี้ย
ค่ะใช่ใจ 1190 370
กำไรวงนี้เจตนารมณ์ในการสร้างมาก็คือเงินทั้งหมดจะไปบูรณะวัด20ท่านแรกนะ
ใช่ค่ะ
20 ท่านแรกสามารถติดต่อได้ทางไหน
แอดมาที่ @wantong หรือ @นัดผี
คืออะไรอ่ะ
มันจะมีหลายกระแสเวลาคุณไปทัวร์เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยท่านเนี่ยนำพระธาตุลงมาบางคนก็บอกอ๋อเอารูปปั้นของพระอวโลกิเตศวรเนี่ยลงมาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พี่ชับดุงงาวังนำเกลเนี่ยตอนที่ท่านลงมาเนี่ยในสมัยนั้นนะทิเบตเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าพระธาตุอยู่รูปหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคนทิเบตนะครับ
ณตอนนั้น
ณตอนนั้นขนาดแค่นี้เองแค่นี้เองเพราะมันคือกระดูกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นพระธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการเผาในการฌาปนกิจศพของทไลลามะรูปหนึ่งปรากฏว่าในครั้งนั้นเนี่ยในขณะที่กำลังไฟกำลังลุกไหม้นะเผาทไลลามะรูปนี้เพราะว่ากระดูกชิ้นนี้กระเด็นออกมา
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
คนก็เอาเข้ามาดูพอหยิบขึ้นมาดูเสร็จปั๊บเฮ้ยโอ้โห ด้านตรงกลางครับของกระดูกชิ้นนี้เป็นกระดูกส่วนหลัง
อ่ะส่วนหลังครับ
ด้านในกระดูกส่วนหลังเนี่ยเกิดเป็นรูปของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
จริงเหรอพี่
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นที่แรกนะครับแล้วก็อย่างที่พี่ตีบอกก็คือหลายคน
ครับ
สันนิษฐานในเป็นอย่างองค์อย่างอื่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นพระธาตุ
ใช่ ใช่
เฮ้ย
จริง
เรื่องนี้ประมาณกี่ปีแล้วพี่
ผมว่าประมาณ500กว่าปี
อันนี้คืออีกหนึ่งหลักฐานสำคัญก่อนที่จะก่อตั้งเมืองภูฏาน
ถูกต้อง
ณตอนนั้นเนี่ยที่ดาไลลามะซับดุงถูกไหม
ใช่ครับชับรุงงาวังนำเกล
ท่านเดินทางมา ที่ภาคใต้แน่นอนว่าหยิบของสำคัญจากทิเบตมาอุ๊ย แล้วคนในทิเบตเขาตามหากันไหมฮะ
นี่ไงกำลังจะเล่าต่อพี่ดูเดี๋ยวพี่ลองขยายดูขึ้นมาเดี๋ยวจะค่อยให้ท่านผู้ชมได้ชม
โอเค อุ้ย
เห็นนะเห็นไหม
นี่ปะ
เล็กๆเลยนะเห็นไหมเกิดขึ้นเป็นเองตามธรรมชาติจากกระดูกของกระดูกสันหลัง
กระดูกส่วนหลังนะครับขององค์ดาไลลามะองค์หนึ่ง
ใช่
ที่ท่านมรณะอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะให้กับทีมงานแล้วก็จะได้โชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
โอเคเดี๋ยวให้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ
ครับจากนั้นเนี่ยท่านก็ใส่เสื้อมาคราวนี้ด้วยความชาญฉลาดของท่านอย่างที่บอกพอลงมาก็มีคนต้อนรับก็รวบรวมชุมชนได้ระดับหนึ่งท่านก็บอกว่าเกิดความคิดว่าเอางี้ท่านก็รู้อยู่แต่แก่ใจแล้วว่าท่านอะทำอะไรท่านเอาอะไรลงมา
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้มีคนเนี่ยเข้าไปดูทุกวันหรอกนานๆก็จะมีการเข้าไปดูแลที
ครับ
กว่าจะอัญเชิญมาก็เป็นปีอาจจะปีละครั้ง
อืม อืม
พอท่านลงมาเสร็จท่านก็ระดมชุมชนเลยบอกเฮ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวทิเบตจะต้องลงมาตาม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจะต้องสร้างป้อมปราการ จึงเป็นที่มาของการสร้างช่องต่างๆเพื่อตั้งมั่นไว้เพื่อรองรับการมาโจมตีของทิเบต
อืม ช่องหมายความว่าป้อมปราการ
ป้อมปราการซึ่งปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เวลาคุณไปเที่ยวภูฏานเนี่ยที่เขาบอกไปปูนาคาช่องทิมพูช่องพอโรช่องนี่แหละ
อืมอืม ครับ นั่นก็คือป้อมปราการเหมือนป้อมพระอาทิตย์
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ว่าจะมีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าป้อมนี้เนี่ยจะเป็นที่ทำงานของทั้งศาสนาจักรและอาณาจักรในที่เดียวกันเลย
อ่า โอเค
คราวนี้พอท่านชับรุงเนี่ยตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านใหญ่สุดใช่ไหมตอนนี้รวบรวมชุมชนแล้วเป็นอาณาจักรภูฏานแล้ว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ท่านก็บอกตั้งสังฆราชในนามของเจเคนโปนี่คือใหญ่สุดแล้วเป็นสังฆราชส่วนเจ้าเมืองก็ดุกเดซี่
อืม ครับ
ออกไปคอยออกรบนะ
อือฮึ
จากนั้นเนี่ยพอตั้ง ป้อมปราการสำเร็จปึงสร้างเสร็จไม่นานมาเลยจ้าทิเบตรู้มารู้ตัวเฮ้ยได้เหรอเทียบกับความสำคัญคือถ้าเทียบไทยก็คือเหมือนพระแก้วมรกตเงี้ย
มาจริงมาจริง อ่า
ใครมาเอาไปโกรธไหม
อ่าโกรธครับ
โกรธเด้
อืม
พม่าคุณไปเอาพระมหาไมมุนีเขาอะโกรธไหมโกรธเด้ยกทัพลงมาเลยอะจ้ามาเลยบอกเฮ้ยต้องมาเอาคืน
อือฮึ ครับ
ชับตุงงาวังดำเกลเนี่ยรู้แล้วมาแล้วก็ตั้งมั่นรอที่ฐานทัพเลยที่ชอง
อืม อืม
หนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญผมบอกไว้เลยนะครับท่านใดที่มีโอกาสไปที่ภูฏานนะหนึ่งในยุทธศาสตร์ชองสำคัญนั่นคือปูนาคาชอง
ครับ
ปูนาคาชองเนี่ยจะมีแม่น้ำสองสายเนี่ยมันจบอยู่หน้าชองเลยเป็นแม่น้ำใหญ่
อืม
แล้วชองเนี่ยก็อยู่ตรงหลังแม่น้ำนะ
ครับ
ท่านก็บัญชาการรบก็มาก็รบกันไปคราวนี้รบกันเนี่ยแน่นอนนะด้วยความมีแม่น้ำกั้นแม่น้ำสายใหญ่ด้วยกั้นชองมันก็ตีไม่ง่ายนะเพราะภูทิเบตสมัยก่อนก็ไม่ได้เครื่องไม้เครื่องมือเหมือนยุโรปอ่ะ
ครับ อืม อืม
ก็มีแค่ธนูยิงกันไปยิงกันมารบกันก็ตีกันน้องแงงน้องแงงแสมมีป้อมอีกลำพังพังป้อมนี่ก็ยากแล้ว
อืม อืม อืม
โอ้โหชับดุงงาวังนำเกลียวในสมัยนั้นเขาเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์มาก
อืม
ท่านทำไงรู้ไหมพี่นัทในคำบอกเล่าหรือจดบันทึกเนี่ยท่านบอกว่าท่านเนี่ยนั่งสมาธิอยู่นะแต่ร่างท่านเนี่ยไม่ปรากฏอยู่หน้าป้อมบัญชาการรบ
อุ๊ย รายละเอียดท่าน
ออกมาเลยยืนหน้าป้อมบัญชาการรบแต่ตัวจริงเนี่ยนั่งอยู่ในถ้ำนั่งสมาธิอยู่เสร็จปั๊บนี่ก็รบโอ้โหยิงรบไงก็รบไม่ได้หลายปีผ่านไปและที่สำคัญท่านชับดุงเนี่ยฉลาดมากทำไงรู้ป่ะพี่ท่านก็สร้างทางลับเป็นอุโมงค์ทางลับเนี่ยออกไปเข้าป่า
ครับ
พอตอนดึกเนี่ยก็เกณฑ์ทหารเนี่ยจำนวนหนึ่งวิ่งเข้าป่าไปออกทางลับไปพอตอนเช้าก็เดินเข้ามาประตูใหญ่
อืม
ทิเบตแบบโหเหี้ยแม่งไอ้ลำพังไอ้ป้อมปราการนี่ก็ยากอยู่แล้ว
มันก็ยากแล้วอะ
ยังมีทหารมาเสริมทุกวันเลยเว้ย
อืมอืม
ก็เริ่มท้อดิท้อเสร็จปั๊บก็เริ่มบอกเฮ้ยยังจะทำยังไงดีวะก็โอ้โหเริ่มแตกคราวนี้เนี่ยท่านชับดุงเองเนี่ยท่านก็อย่างที่บอกท่านสามารถจะถอดจิตได้
ครับ
ท่านก็เริ่มจะรู้ว่าเฮ้ยเริ่มมีการแตกแยกแล้วก็ส่ง
ขวัญกำลังใจเริ่มไม่ดีแล้ว
แล้วก็ส่ง spy ไปสืบส่ง spy ไปสืบเนี่ยบอกเฮ้ยตอนนี้แยกแตกกันเป็นสองทางแล้วนะเริ่มระส่ำแล้วท่านชับดุงสั่งการมาเลยเอายังไงดีเราน้อยกว่าก็จริงแต่เราตั้งมั่นอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
อืม อืมอืม
เราเนี่ยมีโอกาสจะชนะแล้วเพราะถึงหน้าหนาวเนี่ยภูฏานมันหนาวมากท่านชับดุงก็แตกเป็นสองส่วนแล้วใช่ไหมดูฤกษ์เลยเหมือนขงเบ้งฤกษ์งามยามดีท่านรู้เลยเดี๋ยววันนี้นะจะต้องมี
อืมอืม
spy ของฝั่งทิเบตเนี่ยนะเดินทางมาดูลาดเราคือมีทหารสอดแนมเนี่ยเข้ามาเป็นระดับผู้ใหญ่
ครับ อืม
ท่านเห็นภาพเลยเพราะท่านสามารถจะรู้ได้
ครับ
ท่านก็เดินออกไปหน้าป้อมเลยแล้วก็เดินออกไปจากป้อมปราการไปจนถึงริมแม่น้ำฝั่งนู้นก็สังเกตการและแอบดูท่านก็รู้ไงท่านก็ควักไปในกระเป๋าเสื้อไปในเสื้อ
ครับ
แล้วเหมือนหยิบไอ้พระธาตุเนี่ยขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า
กำไว้ในมือแล้วก็สวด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 แล้วก็โยนลงไปในน้ำแต่ไม่ได้โยนจริงเขาในฐานสอดแนมเนี่ยเห็นปุ๊บก็นึกว่าเฮ้ยท่านชับดุงทำอะไรวะสงสัยจะยอมแพ้เว้ยสงสัยจะโยนพระธาตุทิ้ง
อ๋อ อ๋อ
กลับไปเลยขี่ม้ากลับไปเลย
ไปแจ้งข่าว
ไปแจ้งข่าวเลยบอกเฮ้ยเขามาโยนทิ้งแล้ว
โอเคพี่ตีเบรกไว้เท่านี้แป๊บหนึ่ง
โอเค
นะฮะลุ้นมากผมเชื่อว่าหลายคนก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงหลังจากท่านซับดุงเนี่ยโยนพระธาตุทิ้งลงไปในน้ำทหารไอ้ที่มาสอดแนมกลับไปต้องไปบอกนายมันแน่นอน
<laughs> แน่นอน
ว่าเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามารู้กันครับว่าทำไมท่านชับดุงถึงทำแบบนั้นครับ
ครับ